สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ นี่ว่าพอก็เบาเสียงคือเก่าเด้อพี่น้อง นี่ในต้มส้มกบพี่น้องตัวใหญ่ๆเลยครับเอ้ยเบิ่งครับ ตัวบักเอฟเลยเนี่ยพี่น้องเลย หางเสียบใส่ใบบักขามอ่อนแล้วผักขะแยงพี่น้องฮ้อนๆเลยครับ แล้วก็ซ้อนขั้นงามๆนะขั้นยาวๆ ครับข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องข้าวเหนียว <coughs> คือเก่าครับผมเลย นี่ ย่างแซ่บครับผม ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง มาพี่น้องมา ย่ำคำพี่น้องคำแล้วเปิดไฟ นี่วันหยุดเนาะวันพระ มาสดน้ำกันฮ้อนๆพี่น้องมื้อนี้ หายจากเป็นหวัดแล้ว ดีขึ้นแล้ว คำแรกครับ ตำ อืม อืม ผักขะแยง อู้ยพี่น้องแซ่บ ใบบักขามอ่อน อืม สดหน่อยอืม ขออภัยผู้บ่กินกบนะครับ อืม เรื่องต้มกบเนี่ยบ่เคยเอาหนังออกพี่น้อง หนังมันน่ะแซ่บพี่น้องเอ้ย อย่าลวกเอ้ยตับเบิ่งตับ นี่พี่น้อง มันก็ อืม แบบคำอ่อนนะเปรี้ยวๆหน่อยเนาะ อืม ครับครับพี่น้องครับ มากหลายครับ ต้มส้มกบกับผักกะแยง อืมสดน้ำมันร้อนเนาะ หอมบัว ตับตับ นัวครับพี่น้องเลย ทำไงให้ไร อืม อืมเปื่อยขนาดอืม อืม กระดูกอ่อนเนาะแซ่บ อืมเนาะ หอมสมุนไพร สุดแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย อืม ครับพี่น้อง เออเฮ็ดแจ่ว มันเฮ็ดแจ่วจับกระดูกอ่อน เออ อืม อืม นี่หนังมันพี่น้อง หนังกบ แบบ อืม มันแท้ ลอกตากแห้งพี่น้องเออ มัดเลยทอดกรอบ อาตัวนี้ อืม อ่าสุดยอดพี่น้องเลย กบใหญ่ <coughs> แป๊บเดียวพี่น้อง ของมันแซ่บ อือ น้ำมันมัน โอ้ นี่คือปูนาตำพี่น้อง ตำใส่อะ ตำแล้วก็ เอากบไปย่างนะครับอันนี้มันบ่มี ใส่อย่างเดียวคือต้มส้มพี่น้อง โอ้ยยังแซ่บเลย เพียงจบ อืม ส่วนนำแบบคำอ่อนปักเนี่ยสมุนไพร โอ้ อุ้ยสุดยอดเมืองเลย แซ่บๆ เดี๋ยวจะมาคำ